ไม่บอกมา โอกาสเป็นอ้าวร้องได้ร้องเลยครับร้องได้ร้องเลยอ่าร้องได้ร้องเลยวู้ต่อต่อลูกต่อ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 อีกต่ออีกเอาความฝันความฝันความฝัน โอเค โอเค โอเคนะครับเฮ้ยสวัสดีครับโอ้ย ยินดีด้วยอุ้ย
ขอบคุณค่ะ
มากับใครมากับใคร
มากับเด็กสามีด้วยอยู่ข้างบนพามาเที่ยวเลย
เหรอ โอเค โอเค
เราถ่ายรูป
อ่า
สนุกสนาน
นี่
เอาด้วยเอาด้วยเอาด้วย
คนที่เชียร์นายเข้ามา
อ่า อันนี้ อันนี้มันเป็นวิดีโอ เป็นวิดีโอเนาะ เราเก็บวิดีโอไว้เนาะ เดี๋ยวไปทำภาพให้นะ
พันล้าน
โอเคพันล้านพันล้านพันล้าน แม่เจี๊ยบเนาะนากุ้งเราเจอกันแล้วสุดยอดเก่งมากเลยมันต้องอย่างเงี้ยอืมเก่งเก่งเก่งไปต่อไปต่อ
ขอบคุณมาก ขอบคุณมาก ได้เลยค่ะ
สิบวันมั่นสิบวัน
อ่าอ่าโอเค
แนวสไตล์ของโค้ชนี่แหละ
นะ โอเค จัดไป
จัดไป
โค้ชคนดัง
ใช่เนี่ยแหละคนดังที่เป็นไอดอลดูเรื่อยๆ
เต็มที่เต็มที่เต็มที่
เต็มที่นะ
ต้องสำเร็จต้องสำเร็จนะ
สำเร็จอยู่แล้วค่ะ เราอยู่ในธรรมะด้วยกันทุกวัน
ใช่ ห้องในอ่ะ
ให้เราเชิญเข้ามาในห้องนี้เลยใช่ไหม
เออเออ
เชิญเข้ามาห้องนี้เลย
พวกพวกเรามัน
โอเค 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 อ่าอ่าใครลงทะเบียนแล้วเข้ามานี่เลย
โอเค เดี๋ยวเอาโอเคนะครับ เดี๋ยวเราเปลี่ยน เปลี่ยนเข้าห้อง ตรงนี้มันมันเจียวกันไป เข้าห้อง อ้าว เดี๋ยวเราตัดแถว เดี๋ยวเราตัดแถว ตัดแถว อันนี้ตามผมมา อันนี้คนสุดท้าย เดี๋ยวพายายเข้าข้างใน
อ่าอ่า
อ่ะ ตามผมมา คนนี้ตามผมมาแล้วครับ แถวนี้มา
ไปไหน
ไม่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  เดี๋ยวเราจะย้ายตรงนี้ไปข้างใน ฮะเอาต่อเนื่องก่อนไม่เป็นไร เอาไปทั้งหมดหมายความว่าเขาตรงนี้มันจะ มันเจียวจ้าวมันติดบ้านเขา เอาละครับ แถวนี้แถวมาตามผมมานะ ตามผมมา
ไปไป
ไม่ต้องแตกแถว ไม่ต้องแตกแถว
ตามไปตามไป
ไม่ต้องแตกแถวนะ เดินไปงูกินหางมาครับ
เอางูกินหาง
งูกินหางมาตามมาห้ามแตกแถวนะ ห้ามแตกแถวมาห้ามแตกแถว ห้ามแตกแถว มานี่ก่อนครับ เอ้า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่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 เดี๋ยวเราจะไม่ลงตรงนี้ พี่ยุ้ยเดี๋ยว เดี๋ยวเราจะไปลงทะเบียนข้างใน เราจะลงทะเบียนข้างในหยุดตรงนี้เลยนะ หยุดตรงนี้นะ ตัดแถวตัดแถว โอเค อาจารย์ชิน เดี๋ยวเราจะไปต่อแถวข้างใน เพราะตรงนี้มันมันมันเกะกะเขา
ต้องลงละไปลงในใช่ไหม
เดี๋ยวต่อแถวเหมือนเดิม ต่อแถวเหมือนเดิม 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 โอเค ต่อแถวเหมือนเดิมนี่นี่หางหางแถวนี่ โอเค อันนี้ลงทะเบียนยัง ลงแล้ว เอาลงแล้วข้างในเลยครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับท่าน เออไปไปอันนี้ลงแล้ว อัน เราเราจะย้ายตรงนู้นมาตรงนี้ไหม
ให้เขาลงอยู่ตรงนั้นแหละ
ฮะ
ย้ายอะไร
เอาก็มาย้ายตรงนู้นมา
เขาลงทะเบียนก่อน ลงทะเบียนลงทะเบียนก่อน
ต้องคนที่ลงทะเบียนเท่านั้น
อ๋อเหรอ
อย่าย้ายมาทำไมเนี่ย ต้องลงไม่ลงเสร็จแล้วเข้ามา
เอา
ฮะคืออะไร
ตอนแรกก็คิดว่ามาลงข้างใน รอเสียงมันดัง
อ๋อเหรอ อ้าวบอสเขาบอกอ่ะ บอสคะบอส
ไม่ยังไม่เลยเวลา
บอกว่าลงทะเบียนแล้วให้เข้ามาตั้งรอตรงนี้
ออกข้างบน เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง
โอเค
อ่า อีกชั่วโมงหนึ่งอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขออนุญาตนะครับ เดี๋ยวทางโรงแรมก็จะขอเคลียร์ห้องก่อนนะ
คนละห้อง
เดี๋ยวเราจะเข้ามาในนี้ได้ประมาณช่วงบ่ายโมงนะ ตอนนี้ทุกคนนะครับ ไปหาอะไรทานข้าวกันก่อนนะครับ นะ
เอาสรุปแล้วจะใช้พื้นที่ข้างหน้าก่อนได้
ข้าวกันก่อนนะครับ นะทาง
ไม่มีปัญหา
ด้านนอกนะ
โอเค เอางั้นเหมือนเดิม ย้อนกลับไปใหม่ย้อนกลับไปใหม่ โอเค โอเค โอเคอะตามกันไปจับ จับกันไปอ้าวจับไป จับไป จับไป ไม่เป็นไรเช้าเช้าโอ้ยสวัสดีจ้ะพอปั๊มทุเรศไม่มีปัญหา ปัญหาแก้ได้ทุกเรื่องสวัสดี ปัญหาแก้ได้ทุกอย่างสวัสดีครับ
ไปไหน
เอาตามเหมือนเหมือนเดิม เพราะว่าเขาเขา
เซลฟี่ เซลฟี่
ตอนแรกเขาจะเขาเปลี่ยน.